คลิปนี้เจ๊จะพาทุกคนมารีวิว Laneige Neo Glow Foundation ที่ออกใหม่โดยรีวิวเปรียบเทียบกับ cushion รุ่นเก่าของเขาเลยต่างกันยังไงอะแพงไหมเนื้อเหมือนกันหรือเปล่าเจ๊คลิปนี้มีคำตอบจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์วันนี้เจ๊ได้ของใหม่มาจากแบรนด์ Laneige นะคะ Laneige ออกรองพื้นใหม่วะซ่านทุกคนคะตัวนี้นะคะก็คือ Laneige Neo Foundation Glow นะทุกคนซึ่งอันนี้เขาออกมา 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Glow และ Matte นะคะ Matte ตัวสีเขียวมิ้นท์และ Glow สีชมพูตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีผิวสภาพผิวมันนะคะ ก็จะต้องไปดูรีวิวของ Laneige Neo Matte นะคะ Foundation ซึ่งไปดูของน้องลิกก็ได้ลิกะนะหรือของเมเมเนซ่าก็ได้นะคะเขาก็ทำรีวิวไว้ซึ่งสองท่านนี้ผิวหน้ามันจริงๆนะคะแต่ถ้าใครผิวแห้งนะคะ วันนี้เจ๊ก็ทำคลิปให้ดูว่ามันจะมีปัญหากับผิวแห้งแต่งหน้าติดยากแล้วก็มีริ้วรอยมีความแห้งหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ตอนที่เจ๊ปล่อยภาพนิ่งของตัวนี้ออกไปนะจ๊ะมีคนถามมาใต้คลิปว่าสีเมื่อเทียบกับตัว cushion ตัวเก่าอ่ะตัว Laneige Neo Glow Cushion อ่ะสีมันต่างกันมากไหมมันเหลืองเหมือนกันไหมเนื้อมันเหมือนกันหรือเปล่าปกปิดเหมือนกันไหมเจ๊ก็เลยทำรีวิวคู่ให้ดูด้วยในบางส่วนนะคะแต่บอกเลยว่าเป็นรีวิวที่ละเอียดแน่นอนเริ่มจากข้อมูลของตัวใหม่ตัวนี้เลยนะคะ Laneige Neo Glow Foundation เขาเคลมอะไรมาบ้าง ตัวนี้ชื่อเต็มๆคือ Laneige Neo Glow Foundation นะคะสีที่เจ๊ใช้สี 33N1 นะจ๊ะบรรจุ 30 มิลลิลิตรแล้วก็ราคา 1,260 บาท เจ๊ซื้อจาก Lazada ตัวนี้เข้ามาในไทย 6 เฉดสีด้วยกันนะก็คือ 17N1 ผิวขาวมาก 21N1 ผิวขาว 23N1 ผิวขาวปานกลาง 25N1 ผิว 2 สี 31N1 ผิวสีน้ำผึ้งแล้วก็ 33N1 ผิวสีแทนนะคะซึ่งตัวที่เจ๊ใช้อยู่นี้คือ 33N1 ผิวสีแทนก็คือเข้มสุดที่เขามีแล้วนะจ๊ะทุกคน คำเคลมของเขาตัวนี้โอ้โหเคลมมาแรงมากเวอร์นะคะเขาบอกว่าตัวรองพื้นเนี่ยจะประกอบด้วย essence 72% มันก็เลยจะทำให้ผิวดูฉ่ำดู glow แต่ไม่มันเมือกและที่สำคัญคือติดทนนาน 24 ชั่วโมงกันไปเลยจ้ะเนื้อสัมผัสเนี่ยคำเคลมเขาบอกว่าบางเบาไม่หนักหน้าแล้วก็มีเทคโนโลยีตัวเดียวกันกับ cushion ก็ที่ทำให้ผิวมันฉ่ำวาวก็คือ Liquid Diamond นะคะซึ่งตัวนี้ทางแบรนด์เขาแนะนำว่าให้ใช้คู่กับแปรงของเขานะมันเป็นแปรงแบนๆแปรงลงรองพื้นนะแต่ว่าตอนนี้ในไทยไม่มีขายมันต้อง pre เข้ามาทุกคนแล้วก็หรือจะใช้คู่กับฟองน้ำก็ได้นะคะแล้วก็การลงรองพื้นด้วยอุปกรณ์ที่แตกต่างก็จะได้ผลที่แตกต่างกันด้วยนะคะซึ่งในคลิปนี้เจ๊ลงด้วยอุปกรณ์ทั้ง2ชนิดเลยก็คือทั้งแปรงแล้วก็ฟองน้ำนะจ๊ะตัวที่2ที่เจ๊เคยทำรีวิวมาแล้วนะคะสามารถดูคลิปรีวิวตัว cushion โดยเฉพาะได้ในคลิปนี้นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบโดยละเอียดแล้วก็การเปรียบเทียบทุกอย่างอยู่ในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับ Laneige Neo Glow Cushion ตัวนี้นะเจ๊ใช้สี 35N กับ 31N คือมี 2 เฉดสีเลยเจ๊ชอบตัว cushion ของ Laneige Neo Glow ตัวนี้มากคือแบบมากๆเลยอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัว cushion ที่ปกปิดดีมากแล้วก็สีมีความแบบมีความสีผิวของคนไทยจริงๆคน 35N ที่เจ๊ใช้คือตัวนี้นะ คือผิวเจ๊เลยแล้วใครที่เข้มกว่าเจ๊ก็ยังใช้ได้นะคะ เจ๊ก็เลยซื้ออีกอันนึงคือ 31N มาเพื่อใช้ลงในส่วนที่ต้องการเป็น Highlight นะคะเช่นใต้ตาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบดูต้องการให้มันแบบสว่างขึ้นนะคะ มันดีมากจริงๆ ซึ่งเจ๊คิดว่าหลายคนก็น่าจะชอบตัวนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็น่าจะมีคำถามเกี่ยวเดียวกับเจ๊ก็คือมันต่างกันยังไงแล้วควรจะซื้อหรือเปล่านะจ๊ะ ตัว cushion ตัวนี้เนี่ยเป็น cushion ที่ให้การปกปิดปานกลาง มีเทคโนโลยี Liquid Diamond เหมือนกันก็คือทำให้ผิวมันฉ่ำวาว และที่สำคัญคือตัวนี้เขาเคลมมาในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสง blue light นะคะ blue light นี่ก็คือคลื่นความยาวของแสงที่จะสามารถทำให้ผิวเนี่ยสูญเสียคอลลาเจนอิลาสตินแล้วก็เกิดจุดด่างดำได้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในพวกจอคอม หรือในจอโทรศัพท์ หรือในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะจ๊ะ อันนี้เขาก็เคลมมาแบบนั้นเลย ซึ่งคุณสมบัติการปกป้องผิวจากแสง blue light เจไม่ได้ทำ test ให้ ขอโทษด้วยนะคะทุกคนคะ แต่ว่าเจ๊จะทำหน้าที่ในส่วนอื่นให้เต็มที่ที่สุดคำเคลมอีกอย่างหนึ่งที่มาแบบหนักแน่นมากเลยก็คือเขาเคลมมาว่าสี cushion ของเขาเนี่ยไม่ drop ระหว่างวันนะจ๊ะเจ๊ก็เลยจะทำหัวข้อทดสอบในตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เทียบกับตัวรองพื้นเลยนะจ๊ะไปดูการทดสอบในวันแรกกันเลยจ้ะ พอดีกับว่าเจ๊ต้องไปอีเกียเพื่อไปดูเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นที่ไม่สามารถที่จะดูออนไลน์ได้นะคะ แต่ก็กลัวมากก็คือใส่แมสไป 2 ชั้นเลยทุกคน วันแรกนี้เจ๊จะใช้วิธีการลงแบบใช้แปรงลงรองพื้นนะคะ ลงรองพื้นทั่วทั้งหน้านะคะสำหรับตัว Laneige Neo Glow Foundation ตัวนี้ พบว่าการใช้แปรงลงรองพื้นมันจะได้ผลตามคาดแหละ มันจะได้ผลของความปกปิดที่น้อยลง แต่มีความผิว ความบางเบา ความสบาย แล้วก็มีความแบบดูงานแบบเหมือนไม่ได้แต่งอะมาก ๆเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาในส่วนของรอยกระรอยฝ้าหรือรอยสิวต่างๆ เจ๊แนะนำเลยว่าแปรงเป็นทางเลือกที่ดีนะเราก็ได้งานผิวๆด้วยนะจ๊ะพอลงเสร็จแล้วเจ๊ก็เซตด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะทุกคนสำหรับเจ๊เจ๊ต้องเซตด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงจริงๆ เพราะว่าเป็นคนที่มีรอยเหี่ยวย่นแห่งวัยเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกรอยอารยธรรมแห่งวัยค่อนข้างสูง <laughs> ถ้าเกิดเราไม่เซตด้วยแป้งเนี่ยรองพื้นหรือ cushion อ่ะมันจะมีการขยับระหว่างวันตามสีหน้าการแสดงสีหน้าของเราเนี่ยแล้วมันก็จะมาตกร่องเว้ยดังนั้นเจ๊ก็เซตแป้งออกไปนะจ๊ะ 9 ชั่วโมงกับการออกไปข้างนอกแล้วกลับมานะคะ ไปดูผลกันเลยว่าวันแรกมันจะติดแมสไหมนะจ๊ะไป ทุกคนตอนนี้เวลา 21:19 น.ตอนที่เจ๊แต่งหน้าเสร็จก็ประมาณเที่ยง 9 ชั่วโมงพอดีนะจ๊ะ 9 ชั่วโมงนี้ก็จะเป็น 9 ชั่วโมงที่เจ๊อยู่ในรถสลับกับอยู่ในห้างไม่มีแดด ไม่มีเหงื่อ แต่ใส่แมสเกือบทั้งวัน แล้วแมสที่เจ๊ใส่วันนี้นะคะ เจ๊ใส่ 2 ชั้น ก็คือแมสเกาหลี 1 ชั้น แล้วก็แมสอย่างนี้ 1 ชั้นนะ วิธีการใส่ของเจ๊ก็คือเจ๊ใส่แมสเกาหลีอยู่ข้างใน ซึ่งแมสเกาหลีข้างในเนี่ยก็เป็นสีขาวนะ ใส่ทับไปอย่างนี้เลย ฉะนั้นตัวแมสจะแนบสนิทแล้วก็ขูดกับผิวตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะคะทุกคน มาดูสิ่งที่อยู่บนแมสก่อนเลย เป็นความอ้องของเจ๊นิดนึงนะคะ คือแมสเกาหลีตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้คุณตึง เจ๊ไม่ได้ดึงไอตัวตรงเนี้ยลงมาครอบคางนะจ๊ะก็เลยทำให้มันติดแมสแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนฉะนั้นดูผลจากตรงนี้ไปเลยนะสิ่งที่ติดแมสมาถ้าดูข้างๆนี้จะเห็นว่าติดมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงที่เป็นเหล็กที่มันครอบกับดั้งจมูกตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ตรงช่วงคางกับปากตรงนี้มันครอบมาติดมาเต็มเลยนะคะแต่ที่เห็นชัดๆก็คือแนวที่สัมผัสกับผิวตรงๆนะคะอันนี้ โอเคมาดูสิ่งที่อยู่เหลืออยู่บนผิวว่ามันเหลืออยู่บนผิวมากแค่ไหนนะคะเจ๊จะขอซูมเข้าไปดูให้เห็นชัดๆเลยนะแนวที่เห็นจะเห็นว่ามันจะมีแนวใส่แมสใช่ป่ะตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นส่วนที่รองพื้นของ Laneige Neo Glow ตัวนี้นะหายไปเกือบหมดแล้วนะคะน่าจะเหลืออยู่สักประมาณ 10-20% ได้จะเห็นว่ามีความกระรอยกระแล้วก็รอยสิวโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะจ๊ะตรงคางนี่ก็คือจะมีตรงนี้เหลืออยู่เยอะหน่อยแต่ช่วงนี้ก็จะหายไปตรงจมูกนี่ก็คือตรงนี้หายไปแล้วจะเห็นว่ามันมีกระตรงนี้ขึ้นมาให้เห็นนะจ๊ะแต่ส่วนบนที่ไม่เจอแมสเนี่ยก็เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะสักประมาณ 50-60% ได้และผิวก็ยังสวยอยู่นะทุกคน สำหรับเจ๊โอเคกับผลของวันนี้นะคะเพราะว่าในส่วนของการติดแมสก็คือเจ๊มองว่ารองพื้นใดๆมันก็ติดแมสทั้งนั้นแหละแต่ว่าเวลามันติดแล้วอ่ะมันสิ่งที่เหลืออยู่บนหน้ามันเหลืออยู่แบบเป็นคราบไหมเป็นขุยไหมเป็นก้อนหรือเปล่านะคะซึ่งของ Laneige ตัวนี้คือไม่เป็นคราบเป็นขุยหรือเป็นก้อนเลยผลการใช้งานวันแรกของเจ๊สำหรับการใช้งานในร่มแล้วก็ใส่แมสทั้งวันเนี่ยมันติดแมสแหละแต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่โอเค สำหรับวันที่ 2 เจ๊ทำ test ในเรื่องของสภาพอากาศนะคะ ว่ารองพื้นฝั่งเกาหลีเนี่ยจะมีสภาพยังไงเมื่อเจอสภาพอากาศแบบบ้านเรานะคะคือร้อนชื้นแล้วก็มีเหงื่อนะ ไปดูผลการทดสอบแล้วการทำ test ในวันนั้นนะคะว่าเฮ้ย foundation กับ cushion ของ Laneige ถ้าเจอแบบอากาศแบบโอ้โหร้อนชื้นเหงื่อเยอะๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะไป อ่ะวันนี้เดี๋ยวเจ๊จะทดสอบเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศในบ้านเรา ด้วยความที่เจ๊ใช้ตัว cushion นะคะ ตัวนี้ Laneige Neo Glow เป็นสี 35N มันก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มมากกว่าสีของรองพื้นนะจ๊ะ ยังไงก็ดูเฉดของมันแล้วกันว่าเอ้ยความ undertone ของมันเป็นยังไงนะ แล้วก็ตัวรองพื้นตัวนี้เจ๊ใช้ 33N1 นะทุกคน เพราะว่าที่เจ๊ซื้อมามันมีเฉดสีที่คล้ำที่สุดก็คือสีนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะมาลงให้ดูนะคะ เริ่มจากในส่วนของ cushion ก่อนนะ cushion เนี่ยเป็นอะไรที่เจ๊ใช้ไปแล้ว 1 แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ตะกี้นะสี 35N แล้วเจ๊ก็มี 2 เฉดด้วย 35N กับ 31N เพื่อที่ใช้เป็น Highlight ลงประมาณช่วงนี้ได้ด้วยนะจ๊ะทุกคน ในส่วนของรองพื้นเจ๊จะลงอีกข้างหนึ่งข้างนี้นะเพื่อเปรียบเทียบสีให้ดูนะทุกคน ในส่วนของตัว cushion ที่เจ๊ลงตะกี้นี้เจ๊ใช้พัฟฟองน้ำที่มากับตัว cushion ใช่ปะฉะนั้น เจ๊ก็จะใช้ตัวฟองน้ำไข่ในการลงรองพื้นเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าอุปกรณ์ในการลงอ่ะมันมีผลกับความปกปิดของเนื้อ cushion และรองพื้นเหมือนกันนะทุกคน อันนี้เจ๊จะใช้ตัวฟองน้ำไข่ของ Luna Sugar นะคะทุกคน เป็นฟองน้ำไข่ที่นุ่มมาก แล้วก็มีหัวตัดแบบนี้นะคะ มันจะลงรองพื้นได้ง่าย แล้วก็มีรูพุนเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้มันก็จะช่วยทำให้การลงรองพื้นเนี่ยมันแนบสนิทมากยิ่งขึ้น วิธีการใช้ของเจ๊ก็คือเจ๊จะใช้ฟองน้ำไข่อย่างนี้เลย ซึ่งอันนี้เจ๊ไม่ได้ชุบน้ำนะจ๊ะ ก็คือใช้แบบเดียวกับการใช้ cushion เลย เก็บตัวรองพื้นอย่างนี้แล้วก็ลง อันนี้จะเป็นสีของตัว cushion และก็รองพื้นนะทุกคน อันนี้จะเป็นสีรองพื้น 31N1 อันนี้เป็น cushion 33N นะจ๊ะ ซึ่งตัว cushion นะแน่นอนว่ามีเฉดที่เข้มกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเบอร์มันสูงกว่านะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดมากเลยอย่างหนึ่งก็คือ undertone ทุกคน undertone ของรองพื้นจะมีความเหลืองน้อยกว่า undertone ของตัว cushion นะ อันนี้สำหรับตาเปล่าที่เจ๊มองเห็นนะจ๊ะ มันจะมีโทนที่เหลืองกว่า เนื้อเนี่ยมีความฉ่ำวาวใกล้เคียงกันมาก แต่เจ๊ว่า cushion มีความฉ่ำวาวมากกว่านิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ในตัว undertone เนี่ยเห็นชัดเลยว่า undertone ของรองพื้นจะมีความเหลืองน้อยกว่าตัว cushion นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการบำรุงผิวของเจ๊เมื่อกี้เจ๊ลืมแจ้งนะจ๊ะ ขั้นตอนการบำรุงผิวของเจ๊วันนี้ก็คือโทนเนอร์ใช้ของคาแรงนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เซรั่มของโซวาซู eye cream ของ โพล่านะจ๊ะ แล้วก็ครีมของ Centella Asiatica Skin 1004 นะจ๊ะ 4 ตัวนี้นะจ๊ะสำหรับการบำรุงในวันนี้ ที่ต้องแจ้งขั้นตอนของการบำรุงผิวให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเจ๊เองอยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดผิวเรามีปัญหาก็ต้องแก้ไขปัญหาของผิวเราก่อนนะทุกคนผิวแห้งเจ๊ก็เติมน้ำให้ผิวคือเติมน้ำให้ผิวหนักมากนะผิวมันก็จะได้ฉ่ำๆเพราะถ้าเกิดว่าผิวมันแห้งเป็นขุยแล้วอะถึงแม้จะใช้รองพื้นแบบแพงแค่ไหนอะมันก็ไม่เรียบเนียนสวยเท่าผิวที่ได้รับการบำรุงแล้วก็มีปัญหาผิวน้อยที่สุดนะคะทุกคนฉะนั้นเจ๊ก็อยากให้ทุกคนบำรุงผิวเธอจ้ะถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าไม่อยากลงทุนกับเครื่องสำอางอะไรเลยจงลงทุนกับสกินแคร์มันก็จะทำให้ผิวสวยๆของเราอยู่กับเรานานยิ่งขึ้นนะจ๊ะทีนี้เจ๊ก็จะมาแต่งหน้านะซึ่งจริงๆแล้วการไปปลูกผักไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้แหละแต่ก็นะเราทำ test เจ๊ก็จะแต่งหน้าเต็มประหนึ่งเหมือนกับว่าการแต่งหน้าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกจริงๆนะคะแล้วก็ไปเจอแดดเจอเหงื่อจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยซึ่งการแต่งหน้าของเจ๊วันนี้เจ๊ว่าน่าจะมีแค่ตัวเดียวที่เจ๊ควรจะแจ้งอะนะก็คือแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ใช้ในการเซตนะจ๊ะแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่เจ๊ใช้ในการเซตเนี่ยวันนี้เจ๊ขอใช้ของถูกและดีนะคะของศรีจันทร์ตัวนี้ซึ่งปกติเจ๊ใช้ลอล่านะคะทุกคนแต่วันนี้มันอยู่ใกล้มือสุดเจ๊ก็จะใช้ของศรีจันทร์นะจ๊ะแล้วก็จะลงครีมบลัชลงไปก่อนบนแก้ม อ่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี้จะเป็น finish look ของเจ๊เองนะเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูผิวใกล้ๆว่าผิวใกล้ๆมันเป็นยังไงนะคะแต่ขอตอนก่อนไปใกล้ๆเนี่ยเจ๊ขอดูสีของทั้งสองข้างก่อนนะเพราะว่าสีข้างเนี้ยมันจะมีความอ่อนกว่าข้างนี้ข้างของรองพื้นจะใช้ 31N1 ใช่ป่ะอันนี้ใช้ 33N 33N เนี่ยจะมีความคล้ำมากกว่าหน่อยนึงนะคะจะออกไปทางแทนๆหน่อยข้างนี้ก็จะมีความแบบอ่อนกว่าหน่อยนึงนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นสีนะอันนี้จะเป็นสีของปกติของเขาอยู่แล้วนะอ่ะพอดูใกล้ๆนะจะเห็นว่าข้างที่ใช้รองพื้นเนี่ยก็จะมีความกริบก็กริบนะคุณทุกคนกริบแต่ว่ามันไม่ได้แบบฉ่ำจนมันเยิ้มวาวนะอันนี้ก็จะเป็นความแบบฉ่ำที่มีความ glow ออกมาจากรองพื้นแล้วก็มีความเล่นแสงเห็นนะระยิบระยับนี่คือเจไม่ได้ทา Highlight เลยนะคะทุกคนคะ Highlight นี่ทาแค่สันจมูกกับใต้ตาขอบตากับตรงนี้3ที่เท่านั้นนะคะนอกนั้นไม่ได้ทาเลยนี่ก็จะเป็นข้างของรองพื้นสวยชอบ cushion จะมีความฉ่ำมากกว่านะสำหรับเจฉ่ำกว่าข้างรองพื้นฉ่ำกว่าแล้วก็ข้างนี้จะมีความเล่นแสงมากกว่าเห็นไหม แต่ความกริบนั้นโอเคมากๆเท่ากันเลย2คนทีนี้เจ๊จะเก็บผลการทดสอบได้แล้วว่าผลการทดสอบมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเจ๊ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปปลูกผักกันนะวันนี้จะเป็นวันที่ไม่ได้มีแดดนะทุกคนมันเป็นวันที่ฝนกำลังจะตกแต่ร้อนอบอ้าวมากนะคะฉะนั้นเหงื่อมาเต็มแน่นอนนะจ๊ะไปกินข้าวกัน ข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ๊จะไปปลูกผักนะทุกคนแต่ว่าก่อนไปปลูกผักเนี่ยเจ๊ต้องเอาเด็กๆไปด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่เอาไปด้วยสงสัยแบบร้องบ้านแตกมา ทุกคนนี่จะเป็นการซับเหงื่อครั้งที่1นะจ๊ะ โอเคครั้งที่1ก็ติดมาเยอะแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้5 โมงเย็นนะทุกคน5 โมงเย็นเจ๊ก็ยังคงอยู่นอกบ้านเหมือนเดิมนะคะจากหลังจากที่ตะกี้เข้าไปกินข้าวกลางวันต่อแล้วก็มาปลูกผักอีกรอบนะคะตอนนี้ก็คือเหงื่อนะจ๊ะมาแล้วนี่ก็จะเป็นสภาพของผิวตอนที่เหงื่อออกนะเดี๋ยวซับอีกทีสภาพ <laughs> อันนี้จะเป็นข้างของรองพื้นนะจ๊ะ อีกข้างหนึ่งมาซับ cushion บ้าง อ่ะอันนี้ข้าง cushion นะคะ ตอนนี้1 ทุ่มเจ๊จะพามาดูว่าหลังจากที่ซับเหงื่อกันมาทั้งวันเนี่ยสภาพของตัวรองพื้น Laneige Neo Glow กับ cushion Laneige Neo Glow มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะจ๊ะทุกคนคะถ้าดูไกลๆถ้าดูไกลๆนะจะเห็นว่าสภาพของทั้งรองพื้นแล้วก็ cushion น่ะดูเหมือนจะยังมีความดีอยู่มากๆเลยทีเดียวเหมือนจะมีความยังเนียนอยู่อะไรอยู่ใช่ปะทีนี้เจ๊จะให้ดูใกล้ๆกันไปเลยนะคะเท่าที่กล้องของเจ๊จะสามารถทำได้นะจ๊ะถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าอ่ะมันจะเสียความปกปิดไปบ้างแล้วนะจ๊ะดูจากกระที่มันผุดตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะแล้วก็จะมีการไหลมากองรวมกันที่ข้างจมูกเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่เป็นคราบแห้งๆก้อนๆนะแต่มันก็จะเห็นว่ามันมีมารวมกันตรงข้างจมูกเล็กน้อยเพราะว่าเหงื่อมันไหลลงมา <laughs> แล้วมันก็จะผ่านซอกจมูกอะทุกคนในส่วนของหน้าผากหรือแล้วก็กรอบหน้าเนี่ยก็จะมีความแบบโดนซับออกไปแล้วเห็นปะกรอบหน้าใต้ตายังมีความเหลืออยู่มากแล้วก็ไม่ตกร่องด้วยอันนี้จะเป็นสิ่งที่เจ๊แบบโคตรรักอะข้างนี้ข้างของ cushion นะข้างของ cushion ก็จะคล้ายๆกันก็คือตามกรอบหน้าเนี่ยตรงเนี้ยมีการแบบโดนซับไปแล้วแต่เหมือนจะน้อยกว่าแล้วก็หน้าแก้มยังเหลืออยู่เยอะแล้วก็จะมีความฉ่ำค่อนข้างสูงแต่ก็เช่นเดียวกันมีการเสียการปกปิดไปแล้วเพราะว่าตรงรอยกระพวกเนี้ยมันขึ้นมานะจ๊ะคางส่วนที่ปราบเซียนที่สุดคือคางเพราะจะมีความแห้งตรงนี้นะคะคางนั้นถือว่ารอดปลอดภัยเพราะว่าไม่เป็นก้อนนะแต่ก็หายไปแล้วตามมุมปากอะไรพวกนี้เพราะว่าซับกินข้าวซับน้ำซับอะไรก็หายไปนะจ๊ะทุกคนโดยรวมแล้วสำหรับเจนะทั้งรองพื้นแล้วก็ cushion ของ Laneige นะคะทุกคนสามารถใช้ในอากาศกับบ้านเราได้นะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหติดทนน้ำกันเหงื่ออะไรขนาดนั้นนะคะใช้ได้ในสภาพอากาศที่เราตากแดดบ้างอยู่ห้องแอร์บ้างอะไรประมาณนี้แต่ถ้าแบบว่าลงน้ำอะไรเนี้ยเจว่าไม่รอดนะกับเหงื่อเนี่ยยังพอโอเคอยู่มีการหลุดออกไปอย่างที่เห็นในการซับนะคนที่เห็นในกระดาษทิชชู่เนี่ยคือข้างนึงเป็นรองพื้นข้างนึงเป็น cushion ก็เห็นว่ามันหลุดติดออกมาเยอะมากนะจ๊ะแต่เดชะบุญคือถึงจะติดกระดาษทิชชู่มาแต่ก็ยังมีเหลืออยู่บนหน้าทำหน้าที่ด้วยนะจ๊ะก็ถือว่าสำหรับคนที่เหงื่อเยอะก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็จะเสียความปกปิดไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วก็ที่เขาบอกว่าปกปิด48ชั่วโมงนะคะสำหรับคนที่มีเหงื่อเจว่าน่าจะปกปิด48ชั่วโมงแหละแต่ปกปิดดีหรือไม่ดีอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ความเยอะของปริมาณเหงื่อของแต่ละคนด้วยนะคะทุกคนค่ะ การเปลี่ยนไปของสีรองพื้นแล้วก็ cushion ระหว่างวันนะคะเดี๋ยวเจ๊จะลองปาดสีรองพื้นให้ดูใหม่ว่ามันจะยังคงเป็นสีเดียวกับที่ลงหรือเปล่านะคะอันนี้จะเป็นรองพื้น ถือว่า oxidize เล็กน้อยนะทุกคนมัน drop นั่นแหละมัน drop ระหว่างวันไหมนะคะก็ drop เล็กน้อยเท่านั้นแต่พอปาดตัวใหม่ลงไปก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีความใกล้เคียงอยู่อ่ะ drop น้อยมาดูอีกข้างหนึ่งของ cushion คุณ cushion นี่แทบจะไม่ค่อย drop เลยอะคือแบบเปลี่ยนสีน้อยมากดูดิ เอ้ย cushion ดีว่ะในเรื่องของการ drop ของสี cushion แทบจะไม่ drop เลยดูดิ สีคือใกล้เคียงกับสีแรกที่ปาดลงไปมากเลยอะฉะนั้นในเรื่องของการ oxidize นะ ในส่วนของ cushion มีการ oxidize หรือ drop น้อยกว่า ในส่วนของรองพื้นนะคะทุกคนคะอ่ะนี่เจ๊ทำให้ดูด้วยนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่กลัวในเรื่องของการ drop ของสี cushion แล้วก็รองพื้นจ้ะ นั่นคือทั้งหมดที่เจ๊ทำ test ให้นะคะ ทั้งในส่วนของคำถามที่ว่ามันติดแมสหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของคำถามที่ว่าเฮ้ยมัน oxidize ไหมเจ๊ มัน drop ไหมเจ๊ ถ้าเกิดมันเทียบกันมันเป็นยังไงเจ๊คือทำให้หมดแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบได้ว่าผิวของตัวเองเหมาะกับตัวไหนนะจ๊ะ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราคาไปด้วยก็จะได้ไปประมาณว่าเฮ้ยราคาที่เขาออกมาใหม่กับตัวที่อยากได้อยู่เฮ้ยอันไหนน่าสอยกว่ากัน หรือจะเอาทั้งหมดเลยก็ไม่มีใครว่าถ้านิสัยรวยนะคะ เอาไปเลยค่ะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การทดสอบรองพื้นใหม่ของ Laneige Neo Glow Foundation นะคะ อยากให้เจ๊ทดสอบรองพื้นหรือ cushion ตัวไหนอีกก็บอกกันมาได้แต่เจ๊ขอกระซิบไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้กำลังสั่งซื้อตัวรองพื้น 2 ตัวนะคะ ตัวใหม่ก็จะเป็นของ Anessa ทุกคน Anessa ที่เป็นกันแดดดังๆของญี่ปุ่นนั่นแหละ ออกรองพื้นครีมออกมาเจ๊สั่งมาแล้วกำลังรอของนะแล้วก็ cushion ของ Maybelline Fit Me นะคะกำลังสั่งของมาแล้วก็รออยู่ เดี๋ยวจะรีบทำคลิปมาให้ดูแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เจอกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube Channel หรือถ้าเกิดใครดูใน Facebook เหมือนเดิมกด Follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนด้วยเพราะว่า Facebook ไม่ค่อยให้เราเจอกันนะคะ ต้องกดเห็นโพสต์ก่อนไว้แล้วก็เข้ามาทักทายเข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์นะคะเพจถึงจะเด้งไปให้เห็นนะคะ เพราะว่าถึงจะ follow ไว้ก็ตามแต่ถ้าไม่ได้มากดไลค์หรือกดคอมเมนต์หรือกดแชร์อะไรไว้เขาก็ไม่ให้เจอกันค่ะ แปลกมากกับคุณคะวันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย